วันนี้ครัวแม่ผึ้งชวนมาทำวุ้นลูกแก้วผลไม้รวมคลายร้อน ทำง่ายแล้วก็น่ากินมากๆ นี่เลยเตรียมผลไม้ที่เรามีแล้วก็เราชอบทานได้ทุกแบบเลยนะคะ ในส่วนของวุ้นนะใส่น้ำลงไป ห้าร้อย กรัม ผงวุ้นที่แม่ผึ้งใช้นะคะ เราจะใส่ลงไป หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง เคล็ดลับง่ายๆเลยที่ทำให้วุ้นใสปิ้งน่าทาน แล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ เราก็จะแช่ผงวุ้นไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้ จะทำให้วุ้นกระจายตัวแล้วก็อิ่มน้ำ จากนั้นก็นำไปต้มบนเตาได้เลย นี่ค่ะเริ่มร้อนแล้ว ต้องรอให้วุ้นเดือดจัดๆเลยนะ สังเกตตัววุ้นก็จะใสปิ๊งขึ้นมาทันทีเลย จากนั้นแม่ผึ้งก็จะใส่น้ำตาลลงไปประมาณ แปดสิบ กรัม สูตรนี้จะไม่หวานเกินไป จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อปรับรสชาติให้กลมกล่อม พอวุ้นเดือดจัดๆอีกรอบหนึ่งก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราทำเป็นวุ้นลูกแก้วก็จะใช้พิมพ์น้ำแข็งกลมๆแบบนี้เลย ทำออกมาแล้วรับรองค่ะว่าสวยงามน่าทานสุดๆ จัดผลไม้รวมสีต่างๆใส่ลงไปในพิมพ์ได้เลยค่ะ นี่รวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน น้ำวุ้นของเราก็อุ่นพอดีนะคะ แม่ผึ้งก็จะตักใส่เข้าไปในพิมพ์ ไม่ต้องยั้งมือนะ ใส่ลงไปให้เต็มเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวล้น นี่ผลไม้รวมหลากสีของเราก็ลอยอยู่ในน้ำวุ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนลองปิดฝาพิมพ์ลงไปนะคะ นี่ถ้าเป็นแบบนี้น้ำวุ้นยังไม่เต็มสามารถเติมได้ เติมให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ จะออกมาสวยมากๆ นำไปแช่เย็นไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นลูกแก้วผลไม้รวมของเราลองเปิดพิมพ์ดูนะคะ นี่ค่ะวุ้นเซตตัวเป็นลูกกลมๆแบบนี้ น่าทานมากๆเลย สีก็สวยด้วย หรือถ้าใครมีพิมพ์น้ำแข็งรูปสวยๆ น่ารักน่ารักแบบอื่นก็ใช้ได้เลยนะคะ กลมๆ ใสๆ นะคะ หน้าตาน่ารักดุกดิกแบบนี้น่าทานที่สุดเลย มาดูไอเดียในการจัดวุ้นลูกแก้วผลไม้รวมนะ เราสามารถปรับเสียบเป็นไม้แบบนี้นะคะ เพิ่มความสวยน่าทาน เพิ่มมูลค่ายิ่งขึ้นไปอีกนะ สามารถนำไปต่อยอดทำขายทำทานนะคะ สำหรับงานปาร์ตี้ต่างๆได้เลย วุ้นเสียบไม้แบบนี้เวลาไปจัดวางในจานนะ สีสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังสะดวกในการรับประทานด้วย ไอเดียแบบที่สองนะแม่ผึ้งจะจัดวุ้นลูกแก้วผลไม้รวมใส่แก้วแบบนี้ค่ะ ขนาดพอดีสำหรับรับประทานหนึ่งท่านนะคะ หยิบได้เลยทุกคน เป็นวิธีที่ทำง่ายทานง่าย ใครเห็นก็อยากชิมเลยค่ะ ทานวุ้นลูกแก้วเด้งๆ ผลไม้ฉ่ำๆนะคะ เย็นๆ อร่อยชื่นใจที่สุดเลย ลองทำดูนะคะ